รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับครูพี่โจมนะครับวันนี้เราอยู่กับรายการ Think Math นะครับสนุกกับการคิดเรียนรู้ชีวิตด้วยคณิตศาสตร์อ่านะครับ ทุกคนเนี่ยเคยเรียนคณิตศาสตร์กันมาแล้วใช่ไหมครับแล้วสงสัยกันบ้างไหมครับว่าเราเรียนคณิตศาสตร์ไปทำไมวันนี้นะครับครูพี่โจมจะมาเล่าให้ฟังนะครับผ่านเนื้อหาสนุกๆว่าเราเอาคณิตศาสตร์เนี่ยไปใช้ชีวิตยังไงได้บ้างในชีวิตประจำวันครับ อ่ะวันนี้เราก็จะมาเริ่มจากตอนแรกกันก่อนเลยนะครับ สำหรับบทแรกนะครับที่เราจะมาเรียนกันก็คือเรื่องเซตนะครับ พี่เนี่ยอยากให้น้องๆทุกคนเนี่ยรู้ก่อนว่าเซตคืออะไรเซตเนี่ยคือกลุ่มของสิ่งของที่เราสามารถระบุได้ว่าอะไรเนี่ยอยู่ข้างในบ้างซึ่งเป็นสิ่งของที่จะต้องระบุได้อย่างแน่นอนเช่นอาจจะเป็นเซตหรือกลุ่มของตัวเลขนะครับเช่นตัวเลขจำนวนเต็มบวกเราก็สามารถระบุได้ว่า อะไรเป็นสมาชิกในเซตนั้นได้นะครับแต่ถ้าเกิดเราพูดถึงเซตของกลุ่มคนที่เล่นฟุตบอลเก่ง น้องๆก็อาจจะสงสัยว่า ตกลงแล้วใครคือคนที่เล่นฟุตบอลเก่งถามเพื่อน A ก็อาจจะตอบอีกคนนึงถามเพื่อน B ก็อาจจะตอบอีกคนนึงถูกไหมครับเพราะฉะนั้นกลุ่มของสมาชิก ที่เราไม่สามารถมั่นใจได้ว่าอะไรเนี่ยอยู่ข้างในกลุ่มนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้นะครับเราถือว่ามันไม่ใช่เซต นะครับโอเคทีนี้เนี่ย เซตเรารู้ความหมายของมันละ เราจะมาพูดถึงการดำเนินการของเซต เซตเนี่ยมันมีหลายหลายรูปแบบหลายเซตใช่ไหมครับเช่นเซตของจำนวนเต็มบวกเซตของจำนวนเฉพาะแต่บางทีเนี่ยเราสามารถเอาเซตเหล่านี้ เอามารวมกันได้โดยการใช้การดำเนินการของเซตซึ่งมีอยู่สี่แบบ แบบแรกนะครับเราเรียกว่าการยูเนียนกัน ถ้าเกิดว่าน้องเนี่ยมีเซตอยู่สองเซต สมมุติว่าเซตแรกนะครับเป็นเซตที่มีสมาชิกคือ หนึ่ หนึ่ง สอง และก็ สาม อยู่ข้างในเซต A แล้วสมมุติว่าน้องมีอีกเซตหนึ่งเป็นเซต B ซึ่งมีสมาชิกคือ สาม สี่ ห้า ถ้าเกิดว่าน้องจะเอาสองเซตนี้มารวมกัน เราเรียกว่าการยูเนียน คือการเอาสมาชิกภายในเซต A แล้วก็ภายในเซต B มารวมกัน น้องๆจะเห็นว่าถ้าเกิดว่าเราเอาสมาชิกภายในเซต A และ B มารวมกัน สิ่งที่เราได้เราจะได้เซตใหม่ ซึ่งมีสมาชิกจากเซต A ก็คือ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สมาชิกจากเซต B เป็น สาม สี่ ห้า นะครับ แต่สิ่งที่ระวังก็คือเวลาที่น้องจะเขียนเซต เราจะไม่นิยมเขียนสมาชิกที่ซ้ำกัน นะครับ ตอนนี้น้องๆก็น่าจะพอเข้าใจแล้วนะว่าการดำเนินการตัวแรก ระหว่างเซตที่เรียกว่ายูเนียนคือต้องทำยังไง โอเคไหมครับ ไม่ยากเลยเนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปเรียนรู้ การดำเนินการตัวที่สอง การดำเนินการตัวที่สองนะครับ เราเรียกว่า intersection หรือพูดง่ายๆว่าเรากำลังจะหาสมาชิกที่ซ้ำกันจากสองเซต เซต A แล้วก็เซต B สมมุตินะครับว่าเรามีเซตเดิมเลยก็คือเซต A ซึ่งในเซต A มีสมาชิกก็คือ หนึ่ง สอง สาม ส่วนเซต B มีสมาชิก สาม สี่ ห้า intersection กันระหว่างเซต A กับเซต B เราจะใช้สัญลักษณ์เหมือนตัว U คว่ำ นะครับ การเอาเซต A กับเซต B มา intersect กัน เราจะได้เซตใหม่ที่มีสมาชิกที่ซ้ำกันระหว่างเซต A กับเซต B เพราะฉะนั้นสมาชิกที่ซ้ำกันก็จะมีแค่เลข สาม ถูกไหมครับ อ่า ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ อันนี้คือการดำเนินการระหว่างเซตสองเซต ต่อไปนะครับ ไปดูตัวที่สามเลยนะครับ ก็คือ เราเรียกว่าผลต่าง นะครับ หรือเรียกว่า difference นะครับ ผลต่างสมมุติว่าพี่เอาเซตเดิมคือเซต A นะครับ กับเซต B มารวมกันโดยใช้การดำเนินการที่เรียกว่าผลต่าง ผลต่างเนี่ยเราจะเขียนเหมือนตัวเครื่องหมายลบ นะครับ สมมุติว่าเราเขียน A ลบ B นะครับ ความหมายของการดำเนินการ คือเราต้องเอาสมาชิกทุกตัวในเซต A แต่ถ้าเกิดว่าตัวไหนในเซต A ที่ไปอยู่ใน B เราจะไม่เอานะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเกิดน้องพิจารณาเนี่ยนะครับ ในเซต A น้องจะเห็นว่ามีสมาชิกคือ หนึ่ง สอง สาม แต่ว่ามันมี สาม ที่มันเป็นสมาชิกที่อยู่ในเซต B เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราเลยไม่เอาสมาชิกตัวนี้ครับ เราก็จะเหลือแค่หนึ่งกับสองเท่านั้น เพราะฉะนั้นนะครับผลลัพธ์ของ ผลต่างระหว่างเซต A กับ B ก็คือเซตเซตใหม่ที่มีสมาชิกแค่หนึ่งกับสอง แต่สามถูกตัดออกไป เป็นไงครับ ไม่ยากเลยใช่ไหม แต่ว่าสิ่งที่น้องจะต้องระวังนิดนึงนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าน้องไปสลับที่มัน เอา B ขึ้นก่อน แล้วก็เอา A ไปไว้ตัวที่สอง มันจะกลายเป็นผลต่างระหว่างเซต B กับ A นะครับเพราะฉะนั้นตามนิยามของการดำเนินการ ของผลต่างนะครับน้องจะต้องเอาสมาชิกทุกตัวในเซต B เพราะว่าตอนนี้น้อง B B เป็นตำแหน่งตัวแรกในการดำเนินการนะ หลังจากนั้นนะครับน้องพิจารณาว่าเซต B มีสมาชิกคือ สาม สี่ ห้า การดำเนินการผลต่างน้องต้องเอาสมาชิกทุกตัวในเซต B แต่ตัวไหนไปเหมือนในเซตที่สองก็คือ A น้องต้องไม่เอาเพราะฉะนั้นก็คือสามน้องก็ต้องไม่เอาแต่ผลลัพธ์คือน้องจะได้เซตเซตใหม่ที่มีสมาชิกคือสี่กับห้า เป็นไงครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือการดำเนินการตัวที่สามนะสิ่งที่ต้องระวังก็คือเราสลับที่ไม่ได้ผลต่างระหว่าง A กับ B กับผลต่างระหว่าง บี เอ จะไม่เท่ากันนะครับ โอเคไหม ทีนี้ก็ไปดูที่ตัวสุดท้ายนะครับการดำเนินการตัวสุดท้ายก็คือเราเรียกว่า complement ลักษณะของการดำเนินการตัวนี้ สมมติว่าเรามีเซต A มีสมาชิกตัวเดิมเลยนะครับก็คือ หนึ่ง สอง สาม แล้วถ้าเกิดเราใส่เครื่องหมายเป็นเครื่องหมายขีดข้างบนนะครับบางทีเราก็อ่านว่า complement ของเซต A หรือบางทีเราก็อ่านสั้นๆนะครับว่า A prime นะครับความหมายของตัวดำเนินการตัวนี้คือ เราจะเอาสมาชิกทุกตัวที่อยู่ใน เอกภพสัมพัทธ์ อ่ามีศัพท์ใหม่มาอีกหนึ่งศัพท์แล้วนะครับก็คือคำว่าเอกภพสัมพัทธ์เอกภพสัมพัทธ์เราจะใช้สัญลักษณ์คล้ายๆตัว U นะครับ เอกภพสัมพัทธ์เอกภพสัมพัทธ์เนี่ยเป็นเซตที่เรากำหนดขึ้นมาหรือตกลงกันกับทุกๆคนว่าเราจะพูดถึง จำนวนสมาชิกของเซตที่อยู่ในเอกภพสัมพัทธ์เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้น โจทย์ควรที่จะต้องกำหนดมาว่าเอกภพสัมพัทธ์คืออะไรนะครับสมมุตินะครับพี่กำหนดเอกภพสัมพัทธ์เป็นเซตที่มีตัวเลข จำนวนเต็มบวก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และ หก แล้วพี่ก็มีเซต A ตัวเดิมก็คือมีสมาชิกคือ หนึ่ง สอง และก็ สาม ถ้าเกิดพี่เอาตัวดำเนินการที่เรียกว่า complement ไปใส่ในเซต A เราจะเรียกว่า complement ของเซต A ผลลัพธ์ที่ได้ความหมายที่ได้คือพี่จะเอาสมาชิกทุกตัวในเอกภพสัมพัทธ์ยกเว้นสมาชิกที่อยู่ใน A พี่ไม่เอา อ่าเพราะฉะนั้นใน A ก็จะมีแค่ หนึ่ง สอง สาม มันอยู่ในเอกภพสัมพัทธ์พี่ไม่เอานะพี่ก็จะเอาตัวที่เหลือก็คือ สี่ ห้า หก เพราะฉะนั้นนะครับ complement ของเซต A พี่ก็จะได้เซตเซตใหม่ ที่มีสมาชิกทุกตัวอยู่ในเอกภพสัมพัทธ์เท่านั้นแต่ต้องไม่เป็นสมาชิกที่อยู่ใน A นั่นเอง นะครับเป็นไงครับไม่ยากเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะพี่สามารถพูดได้ง่ายๆเลยนะครับว่า complement ของเซต A ก็คือเราเอาสมาชิกทุกตัวแต่ไม่เอาของ A นั่นเอง นะครับเห็นไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยการดำเนินการของเซตไม่ยากเลยโอเคไหม หลังจากที่เราเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับการดำเนินการของเซตไปแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่จะแนะนำให้น้องๆเนี่ยรู้จักชนิดของเซตที่สำคัญแบบต่างๆอีกนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเซตเนี่ยสามารถแบ่งเป็นได้หลายชนิดเลยนะครับ ถ้าเกิดเรายึดว่าจำนวนสมาชิกภายในเซตมีเท่าไหร่ อ่าถ้าเกิดสมมุติว่าเซตเซตหนึ่งสมมติพี่ยกตัวอย่างนะเอ่อพี่อยากจะพูดถึงเซตของจำนวนเต็มบวก ที่น้อยกว่าลบห้า เอ๊ลองช่วยพี่คิดนะ จริงๆแล้วจำนวนเต็มบวกที่มันน้อยกว่าลบห้าเนี่ย มันไม่มีใช่ไหมเพราะว่าจำนวนที่มันน้อยกว่าลบห้าก็ต้องยิ่งติดลบ ใช่ไหมครับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าน้อยกว่าลบห้าก็ต้องเป็นลบหกลบเจ็ดลบแปดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่สามารถหาเซตของจำนวนเต็มบวก ที่น้อยกว่าลบห้าได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเซตแบบนี้เราเรียกว่าเซตที่ไม่มีสมาชิกไม่มีสมาชิกเรามีศัพท์สวยๆนะครับที่เราเรียกกันว่าเซตว่างอ่าก็คือเซตที่ไม่มีสมาชิกอยู่เลยนะครับหรือมีสมาชิกศูนย์ตัว เราจะใช้สัญลักษณ์คล้ายๆเลขศูนย์แล้วก็มีเครื่องหมายขีดแบบนี้นะครับเรียกว่าเซตว่างนั่นเองโอเคเห็นไหมครับอันนี้คือเซตชนิดที่หนึ่งนะที่พี่อยากแนะนำเนี่ยให้น้องๆเนี่ยรู้จัก ทีนี้เนี่ย น้องรู้จักแล้วว่าเซตว่างคืออะไรถ้าเกิดว่าเราพิจารณานะครับถึงจำนวนของสมาชิกภายในเซตเป็นหลักเราจะแบ่งย่อยอีกเป็นสองชนิดคือเซตจำกัดกับเซตอนันต์ เซตจำกัดคืออะไรเซตจำกัดก็คือเซตที่เราสามารถบอกได้ว่า ข้างในเซตนั้นเนี่ยมีสมาชิกอยู่กี่ตัวสมมติพี่ยกตัวอย่างใหม่นะสมมติว่าพี่มีเซตเซตหนึ่งซึ่งเป็นเซตของจำนวนเต็มบวกที่อยู่ระหว่างระหว่างนะระหว่างหนึ่งกับสี่ จำนวนเต็มบวกที่อยู่ระหว่างหนึ่งกับสี่ก็คือสองกับสามเท่านั้นนะเราไม่เอาหนึ่งเราไม่เอาสี่นะครับเพราะฉะนั้นน้องก็จะสามารถนับได้แล้วก็ระบุได้ว่าสมาชิกภายในเซตนั้นมีสมาชิกอยู่แค่สองตัวเท่านั้นก็คือสองกับสามแบบนี้เราเรียกว่าเซตจำกัด อ่าโอเคไหมทีนี้ถ้าเกิดว่าเซตอนันต์เซตอนันต์เป็นยังไง เซตอนันต์ก็คือเซตที่เราไม่สามารถบอกได้ว่ามันมีสมาชิกอยู่กี่ตัว ยกตัวอย่างเช่นสมมติพี่อยากจะหาเซตของจำนวนเต็มบวกที่มากกว่าสองขึ้นไป จำนวนเต็มบวกที่มากกว่าสองขึ้นไปทุกๆคนบอกพี่ได้อยู่แล้วว่ามีสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แต่ว่ามันนับไปเรื่อยๆเลยอ่ะมันบอกไม่ได้เลยใช่ไหมว่ามันไปถึงตรงไหนมันไปสิ้นสุดที่ตรงไหนนะครับเซตแบบนี้เราเรียกว่า เซตอนันต์เพราะว่าเราบอกไม่ได้ว่าจำนวนสมาชิกมันมีอยู่กี่ตัว เป็นไงครับไม่ยากเลยใช่ไหมแต่ว่าทีนี้พี่มีคำถามที่น่าสนใจมากๆเลย แล้วเซตว่าง ที่พี่บอกไปตอนแรกมันเป็นเซตจำกัดหรือเซตอนันต์ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกให้ทุกคนช่วยคิดนะครับ เซตว่างคือเซตที่ไม่มีสมาชิกอยู่เลยสมาชิกคือ ศูนย์ตัว เราบอกได้ใช่ไหมครับว่าเซตเซตนี้มีสมาชิกเท่าไหร่นั่นก็คือศูนย์ตัวเพราะฉะนั้นเซตว่างเราเลยถูกพิจารณาให้เป็นเซตจำกัดครับอืมอ่ะยกตัวอย่างเพิ่มเติมอีกนะ สมมุติว่าพี่กำลังอยากจะหาเซตของ คนที่มีสิบมือ ในโลกความจริงนี้ไม่มีคนที่มีสิบมืออยู่ในนั้นใช่ไหมเซตแบบนี้นะครับก็จะเป็นเซตว่าง เซตว่างก็คือมีสมาชิกศูนย์ตัวก็จะเป็นเซตจำกัด เป็นยังไงบ้างครับทุกคนตอนนี้นะครับน่าจะพอเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องเซตมากขึ้นแล้วใช่ไหมว่าความหมายของเซตคืออะไรเราเอาเซตเนี่ยมาดำเนินการได้ยังไงบ้างนะครับรวมทั้งน่าจะบอกได้แล้วว่าเซตเนี่ยแบ่งเป็นกี่ชนิดแต่ละชนิดเนี่ยต้องพิจารณาจากหลักการไหนบ้างถูกไหมครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับกับรายการ Think Math กับครูพี่โจมในสัปดาห์ต่อไปได้เลยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ